วายตายแล้วครับ บริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับ ตายแล้ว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 
สนับสนุนความฮาโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก พาเล่ Hide and Seek คุกกี้ช็อกโกแลตชิพลองเลย ร้านนี้มีฮาตอนเรื่องไม่เป็นเรื่อง
แก๊งทองหล่อมาแล้ว
โอ้โหสวัสดีครับ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับพี่โอ้โหโต๊ะว่างรอพี่อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่อาร์มแล้วก็เพื่อนๆพี่อาร์มด้วยนะคะ
ไม่ได้จำชื่อได้เหรอ
จำได้สิ
เรารักน่าชังเหมือนเดิม
<laughs> นั่งที่เดิมเลยนะคะ
ที่เดิมเลยครับเนี่ยวันนี้นั่งที่เดิมเลย
โอเคถ้าเกิดว่าเบื่อที่เดิมเนี่ยมานั่งในใจไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คเขานั่งที่เดิมมึงนั่งอะไรวะ
นั่งรักแท้ดูแลไม่ได้นั่งรักแท้ดูแลไม่ได้
โอ้โหโปเตโต้ โอ้ชื่อเพลง
นั่งงุ้งงุ้งงุ้งอยู่
เด็กทองหล่อก็เล่นมุกแบบนี้เว้ย
เด็กทองหล่อเว้ย
ปั๊บโปเตโต้เว้ย
แล้วเป็นไงเพื่อนเมื่อกี้รถติดไหมวะ
รถติดดิ
ทำไมรถติดวะวันนี้
เอาแต่รถไม่ติดจะมาได้ไงแล้ว
อันนี้มุกทองหล่อ
น้อง
จ๋า
มีเครื่องดื่มอะไรแรงๆมากระแทกกระเดือกพี่บ้างไหมวะ
ส้นตีนค่ะ
แล้วโอมแล้วช็อตแล้ว
ของกูไม่ต้องผสมนะเอาแบบ on the สามชา
เฮ้ยอะไรออนสามชา
on the rock on the rock จะเงียบกันไปถึงไหน อย่าเงียบ
เอาแบบของอเมริกาเลยแล้วกัน
เอออเมริกาดีเล่านอก
เหล้าอกหัก
เฮ้ยเหล้าอกหักเหล้าอะไรวะ
คิดวิ่ง ไอ้สัส คือกล้องแพนมาเนี่ยเครื่องหมาย question mark เต็มหัวมึงเลย โอ้
เขามีแต่เออนึกออกแล้วค่อยพูดพูดแล้วค่อย
ไม่ได้ออก
เอาเป็นแก้วเป็นช็อตมาดีกว่า
เป็นช็อต
เนี่ยมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ อย่าเงียบกันเลยเฮ้ย
แล้วเราคนไม่กินด้วย
ป้าป้าทีมงานเอาเข้ากล่องอะไรกลับเอาเข้ากล่องอะไรกลับบ้าน พอแล้ว
เฮ้ยไม่เอาแล้วป้า
เฮ้ยเราของข้าวมีอะไรบ้างวะ
อยากกินอะไรเลยพี่กับแก้มเรามีเยอะ
กุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้ยกุ้งแช่น้ำปลาของเราเด็ดมากพี่จานละห้าร้อยบาทครับ
โอ้ยแพงไปแพงอ่ะงั้นไม่เอากระเทียมแล้วกัน
ถ้าไม่เอากระเทียมหกร้อย
เฮ้ยทำไมแพงขึ้นวะ
เสียเวลาค่าแม่ครัวหยิบกระเทียมออกจากจาน ครับพี่อันนี้เปลี่ยนไหมล่ะกุ้งเหมือนกันแต่พี่น่าชอบ
กุ้งอะไรเนาะ
เมนูนี้กุ้งซ่อนหา
เฮ้ยเป็นไงวะเอออันนี้ใหม่อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่
เป็นไงอ่ะ
ไม่เคยเห็น
นะว่ากันเป็นไงวะ
โอ้ย จะแย่งกันสงสัยทำไมไม่ถามผมวะ
ก็สงสัยไงผมไม่เคยได้ยินกันเลย
เอางี้ร้านเราเด่นซีฟู้ดเป็นไงเอางี้ไม่ import เลยกุ้งล็อบบี้
เฮ้ยเฮ้ยเขามีแต่กุ้งล็อบสเตอร์
อันนี้รับแขกในล็อบบี้โรงแรมเกรดดีมากพี่อยากได้ไหมเดี๋ยวให้แม่ครัวทำให้
อะไร
หรือเอานี่ไหมหรูหน่อยไข่ปลาคาแคร์
เฮ้ยเขามีแต่ไข่ปลาคาเวียร์
เจ้าของคาแคร์ซื้อมาฝากผม
อ๋อ จานเล็กเท่าไหร่
จานเล็กนี่สองร้อยห้าสิบ
จานใหญ่เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยทำไมเท่ากัน
ของเท่าเดิมเปลี่ยนแต่จาน
โอ้โหช้อนกันมุกโต๊ะเลื่อนเลย
เอางี้เรื่องอาหารเนี่ยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้แต่ว่าวันนี้ผมแนะนำเป็นพิเศษครับตั้งใจ present ครับนักร้องมาใหม่พี่
นักร้องใหม่
นักร้องใหม่เลยพี่
อ้าวสวัสดีครับน้องใหม่
นี่ครับ
ไม่ชื่อใหม่
พี่ออสพี่ออสเพื่อนผมเป็นมือกีตาร์พี่ขอแจมพี่ออสได้ไหมครับ
เอาเลย
เฮ้ยมาเลยมาเลย
เอาครับ เอาเลยเอา
one two three ไป
จะปีลาจากจนจาบ้าเจไหมจากเธอจะโคจาใหญ่โอบลูกกุยเจจองเช้าคำอยากมีใจ
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนไอ้อามเพี้ยนแล้ว
อะไรล่ะ
E flat มึงตั้ง E flat สิ
มีแฟดมีแฟดแล้ว
โอเคพี่โทษนะครับพี่ให้เพื่อนผมเล่นอีกทีครับพี่ E flat นะไอ้อาม
ครับผม
จะปีลาจากจนจาบ้าเจไหมจากเธอบ้าโคจาใหญ่โอบลูกกุยเจจองเช้าคำ
เฮ้ย ไอ้อามพี่มึงตั้งอีดอกแล้วไอ้เหี้ย เออชอบไปเพื่อน
ดีมากน่ารักมาก
คนละมันชม
พี่ผมขออีกทีพี่
ไปแล้ว
ขออีกทีพี่ขออีกที
อ้าวสอนเพชรสอนสุพรรณเสียน้ำตาที่คาฟู
ได้เนี่ยครับพี่
คาเฟ่นะอ้าวขึ้นมา
เรา กัน อยู่จากการท้องคน
เพราะความจน ต่างดินร้นหางาน
เจได้ตาเจน
เป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ ไม่ได้ขออีกสองครับอีกสองทีพี่
อ๋อมันต่ำไปเหรอ
ต่ำไปก็ไม่ได้
เออใช่สอนเพชรมันต้องสูงกว่านี้
เราท้ากัน
อยู่ด้วยกันสองคน
โอ้โอ้โอ้ จากจากผู้คนจ้างาน
เธอได้กันเองเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
เฉียง
เฮ้ย อะไรนะ
ไอสัตว์เล่นหัวพ่อ
อะไรนะ ไม่ได้คีย์
เนื้อเนื้อเนื้อ
โอ้ยออส
เก่งมาก เฮ้ยแขกมาแขกมาแขกมา
อ๋ออ๋อสุดยอดเลย
พาหญิงมาเที่ยวเว้ยพาหญิงมาเว้ย
วันนี้มีอะไรบ้าง
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะแล้วก็มีอะไรข้าว
ไก่เทอริยากิ
ไอพี่ลงกับป้าร้องเสียน้ำตาที่คาเฟ่ได้ป่ะ
ไม่ได้พี่
เสร็จเรียบร้อยไปโต๊ะไปวางไว้ที่โต๊ะกิน
น้ำพริกลงเรือไม่เอาเหรอคะ
น้ำพริกลงเรือไม่เอาเหรอใครเอา
เจี๊ยบสั่งไปแล้วไง
อันนี้พริกลงเรือ
ฝนมันตกอะค่ะตอนนี้น้ำมันท่วมน้ำพริกลงเรือก็คือได้เรือไปกลับไปด้วย
เพราะว่าถ้าน้ำพริกลงเรือก็ต้องได้เรือกลับไปด้วย
ไอ้ไอ้ทีมงาน mark ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเอาอีกคนนี้เอาอีก
ใครดูแลร้านเนี้ย
เฮ้ย
พี่ลงมาเห็นเปล่า
ไม่มีมารับแขกเลยวะกูพาเพื่อนกูมาไปนุ้ยอ่ะ
มาแล้วค่ะลุงรงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นั่งนั่งโซฟาก่อนได้ไหมคะโซฟาถนัดไหมคะโซฟา
อ๋อถนัดทุกที่ครับ
จริงหรือเปล่าคะ
ลองดูไหมล่ะ
อุ้ยเอาแล้ว
เขาไม่เคยเที่ยวนะดูแลเขาด้วย
ได้
มาที่นี่ครั้งแรกเลย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวนั่งนั่งรอตรงโซฟาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ให้นะคะ
เอาแล้วให้เขานั่งไหนให้เขานั่งไหน
เอานั่งตรงนี้ไม่ดีครับน้อง
นั่งไหนดีอ่ะ
มานั่งตรงนี้ครับ
นั่งตรงนี้ได้ด้วยเหรอคะ
เอาแล้วไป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 
จะดีเหรอคะ
ได้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งไปเต็มๆเลย
เดี๋ยวลุกมานี่ก่อน
ค่ะ
แล้วไปเคลียร์โต๊ะเติมไอ้โต๊ะเก่าอ่ะให้พี่ลงไปด้วยโต๊ะเติมโต๊ะเดิมโต๊ะเดิม
โต๊ะเดิม
โต๊ะเติมเมื่อกี้โต๊ะเติม
ก็ผิดบ้างไม่ได้ไงลง มาด้วยกันเที่ยฝนตกข้างในสตูก็หนาวกูก็สั่น
ให้อภัยให้อภัย
เออ
เฮ้ยพวกพี่ไม่มีโต๊ะนั่งเว้ย
พี่ใจเย็นก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเคลียร์ให้
กูนั่งมาก่อนไอ้สัตว์
โอ้ย
เอาแล้ว
เรียกอบตขึ้นแล้ว
เอาไง
เหรอ นั่งมาก่อนเหรอ
เอาไงอ่ะ
ไอ้สัส
โอ้ย
มีเรื่องแล้วมันมาเดินจ่ายตลาด
ไม่กูเดินไปกูก็ไม่รู้จะขับยังไงไงกูก็เลยต้องวน
เฮ้ยพี่กล้าต่อยกับเพื่อนผมเปล่า
เออ
ต่อยแบบ slow เอาเปล่า
ต่อยแบบ slow ได้เลย
เอาเปล่า
ได้เลย
แจ็คลุย
ช้ามาครับ โอ้ย ไอ้เชือกสองหนักกว่าเว้ย
เอากับเพื่อนกูไหม
ไป
อ่า slow
เฮ้ยเอาอยู่นี่ดีกว่า
ไปแบบ slow ไปต่อยแบบ slow
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
ไอ้ด้วย
บอกเพื่อนมึงใจเย็นใจเย็น
บอกเพื่อนกูด้วย ปัญหาเยอะหรอวะพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ปัญหาเยอะ
เฮ้ย พี่
วัดไปอย่างนี้แหละ
เอาเรื่องไหม ปัญหาเยอะพวกมึงอ่ะ
เล่นของเหรอ
เนี่ยไอ้ของนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปั๊บ
กลัวอะไรเคสโทรศัพท์กู เอาเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้าน
อะไรอะถอยไปเลยป่ะ
เคสโทรศัพท์
โอ้โหคิดมีดจริงมึงป่ะไป
เอาเลยเฮ้ย
ตีพี่กูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สมุไรกับกู
ทำไรทำไร
ไอ้พ่อเรียกใครวะ
ไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยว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  ไอ้เล่นเล่นโชว์น้ำเพชร
ไอ้เหี้ยแล้วมึงกลัวขนาดนี้กูดึงมากูจะหาไหมเนี่ย ของกูก็ไม่ค่อยจะหนักเท่าไหร่ไอ้สัตว์กลัวถ้ากูเบาเลยเหี้ย
โอ้ไก่ทีวี
ไอ้อะไร
ใจเย็น
ไอ้ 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 ไอ้ระวังร้านใครดูแล
ผมผมพี่ผม
ผมพี่
พี่ใจเย็น
กูถามหน่อยดิ
ทำไมพี่
ห้องน้ำที่เนี่ยมีกระจกป่ะวะ
โอ้ ยนึกว่ามี
เฮ้ยเฮ้ย
แค่อีแค่เรื่องโต๊ะทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปได้นะคะเนี่ยโธ่โดนถีบสปลิวเลย
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้วอู้วายตายแล้วครับตายแล้ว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 